ทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันนะครับ ผมมีเรื่องที่จะสารภาพกับคนดูอยู่หนึ่งเรื่อง คือจริงๆคลิปนี้เนี่ยผมมีแผนจะปล่อยตอนช่วงของตู้ Kazuha ยังอยู่นะครับ แต่เนื่องด้วยผมติดงานแล้วก็ติดสอบอีกมากมายทำให้ตัวคลิปนี้เนี่ยมัน late จนมาถึงตอนช่วงปลาย patch สองจุดแปด นะครับ ก็เลยอยากจะมาขอโทษด้วยที่คลิปมันออกช้ามากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมเปิดตู้ Kazuha นะครับ บวกกับหาอาวุธประจำตัวให้กับ Kazuha ด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้กันนะครับ
ขนาดสี่ศูนย์ยังขนาดนี้
หกสิบโล
หกสิบ
เปิดไปแล้วหกสิบโล
ไม่แล้วห้าพัน ห้าพันเพชรนี่ได้ได้กี่โลวะ
สามสิบห้า
สามสิบห้าโล
ก็มีสี่สิบโลให้สามสิบเจ็ดว่ะ
เอา เอาสามสิบเจ็ดโลมาแล้ว
ไปดิเปิดเลย
มาเท่าไหร่วะ
มาตั้งแต่ยี่สิบโลแล้ว
หกสิบใช่ไหมหกสิบ
มาตั้งแต่ยี่มาตั้งแต่ยี่สิบ
หกสิบหกสิบหกสิบ
ไปเจ็ดสิบเฮ้ย
แล้ว ยัง
ยัง
เจ็ดสิบว่ะ
ยังยังยัง
อีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะ
ลึกทุกคน
ปกต
ลึกทุกคนเลย
ไม่ต่ำ
ิปกติกูยังแปดสิบเลย
ไม่
ขอ
สัตว์
ไม่ต่ำ
เป็น
หลุดเลทด้วย
โอ้โห
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าดูดิจะมีใครทำสถิติเกินเจ็ดสิบห้าไหม
สเกพิเชียลดาบใหญ่ โอ้โหอาวุธเกลือมากอ่ะไม่มีตัวละครใหม่เลย
เอ้ยไม่เกินเจ็ดสิบห้าไหม อ่ะอีกอีกห้าโลเฟสถ้าเกิดมึงออกก่อนหน้านี้มึงจะมาเร็วกว่าเพื่อนเลย
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ไม่ออก
เอาอะไรนะกิกี้เหรอ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามเงียบดิพี่
ไม่กด
เจ็ดสาม
ไม่ออก
เอ้ย
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วไง
เฮ้ย
เฮโซ
ดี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 เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
กิกี้
ไม่มา
กิกี้เหรอมีแต่คนเชียร์กิกี้วะ
เจ็ดห้า เจ็ดห้า
พี่โอเหมือนกัน
อ่า
โห
ก็คุกกับกิกี้เราคือเพื่อนกัน
เรียบร้อยเรียบร้อยไม่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดห้าทุกคนละ
เจ็ดหก
ไม่ออก
โอ้โห
ม่วงอีกวะ โอ
มา
ไงวะ
้
ลงลูก
มาไงวะ
เจ็ด
น้องสาย
อายุมา
เจ็ด
น้องสาย
ก่อน
น้องสาย
เจ็ด ไม่มา
ว่าแปดสิบแน่นอนอ่ะ
ยังยังยัง
เจ็ด
เจ็ด
โอ้เข้ารอบลึกว่ะ
แปด
แปด
ยังไม่มา
เฮ้ยเบสเข้ารอบลึกกว่าเพื่อนว่ะเบส
เฮ้ย เจ็ดเก้า
ลึกกว่า เลยสองโลแล้ว
แปดสิบแน่นอนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
รู้สึก
เท่าไอโลเลยเท่าไอการเลยเว้ย
แปดสิบ เอ้ยมาแล้ว
มาเว้ย
พูดเลย
เป็น
เข้ากันเป๊ะ
เท่ากันเลยเท่าไอการเลย
ยู
โอ้ไม่หลุดเว้ย
เฮ้ยมาเว้ยเฮ้ย
แต่มันไม่หลุดเว้ยแต่มันไม่หลุดเว้ย
ไกลๆเลย ไปไกลๆเลยมึงออกจากแก๊งเราไปเลยนะ
Let's go
มึงออกจากแก๊งเราไปเลยนะ
ไอ้เหี้ย
ไปอาวุธต่อ
หลังนะเว้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วอันไหนถ้าตัวผู้ชายกูจะให้มึงกดนะเฟซเพราะกูไม่มีดวงกับตัวผู้ชายไอ้เหี้ย
วู้ มาอาวุธต่อผมมีอยู่ประมาณหกสิบสองโล
ฮะอ๋อมึงเติมไว้นี่ต่อดิ
ใช่ไปอาวุธ
เอาอะไรอะเลือกยังอ่ะเลือก
รออะไรเร็ว
ดาบเอาดาบ
ยังอ่ะ
ๆอย่าช้าอย่าพูดมาก
อ้าวยังไม่เลือกเลย
เลิกแล้วนี่
พรพรน่ะเลือกแล้วเหรอ
เลือกแล้ว ตูม ธนูใหม่วะ
โอ้เดมิสเปกเตอร์
นี่นี่กดไว้แล้วมั้งหรือยัง
ยังไม่กดเลยเนี่ยสดๆเลยเนี่ยเลือกแล้วเลือกดาบ
โอเคโอเค
ไปเร็วๆอย่า
โตเมื่อกี้นี้ธนูไอ้นี่นะเว้ยธนูไอ้
อย่าพลาด เร็ว รอแช่งกู
ต่อต่อ
ธนูฟิต
ไป ยี่สิบ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเอา
ยี่สิบโล
อุ้ยมาเว้ย
ไว้
มาเลยว่ะ
เอาไว้เอาไว้
ไอ้เฟสมีดวงกับตู้
เฮ้ยอาตบอง
มึงนี่แม่ง
อาวุธว่ะ
เอาไปก่อนอาตบอง
ดวงจริงว่ะไอดีมึงเนี่ย
เอาไว้
มันมีดวงกับอาวุธจริงๆว่ะไอ้เฟสอะ
ดูดิว่าจะได้อะไร
ขอดาบขอดาบ ขอดาบ
เฮ้ยดาบมาหมดเลยเอ้ยมีสื่อเวทเหรียญมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้
สีทองอ่ะ
สีม่วงว่ะ
ยยังยังโอ้ลึก
Wait a minute.
อุ้ยสมุดไม่เป็นไร
ลึกอยู่เอ้ย
เอ้ยดาบเฮ้ยทำไมดาบมันเป็นแบนๆวะ
ไอ้ เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยแต่ว่ามันก็คุ้มนะเว้ยมันได้ใช้
ยังไง ยังไงมันก็ได้แล้วเต้ยมันมีหกสิบอะที่มันเติมไว้อะ
เออ
เอาวะเอาวะเอาวะมันวะพูดเลย ซื้อซื้อซื้อตรงไหนวะ
ลาคริสตันบวกข้างบนบวกไพมอนเมื่อกี้ถูกแล้ว
บวกอะกดรูปบวกอะ
ไม่กดลูกบวกไพมอน
กดรูปบวกอะ
อ๋อ ไปสูงสุดไอ้สูงสุดดีป่าวะไอ้อยาก
สูงสุดไป
ไม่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 เหลือ
อยากเติม deluxe ด้วยอะ
เลย
ไว้ซื้อ skin Diluc เหรอ
เอออยากซื้อ
โอเค
skin deluxe อ่ะ
ซื้อ ซีลุกมัน skin เท่า
เออแต่
ช่างแม่งกดไป
ไหร่อะ
ก่อน
กดไปก่อนแล้วกันกดไปก่อนแล้วกัน
ไอ้เติมใหม่อะ
กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆมันมันแลกให้อยู่แล้วอัตโนมัติเว้ย
เออเออมันแลกให้อยู่แล้วนี่
เออ
เออมึงไม่ต้องไปกดงั้นก็ได้กดเลย
ไปเลย กดเลยกดเลย
เฮ้ยกูว่ามึงมึงอย่าลืมไปเอาเศษเกลือใหญ่แรกนะจะได้ไม่เปลือง
โรซาเลียสี่หกปะ
ถ้า
มา
ถ้า
เนี่ย
ก่อน
ถ้าถ้าสิบโล
สี่หกแล้วสี่หกแล้ว
สี่
ถ้า
ไอดีมึง
หกว่ะ
ถ้าสิบ
สี่หกแล้ว
ถ้าสิบโลออกก็ก็เกินไปก็เกินไป
ไอ้ร้านค้าร้านค้า
สิบ
สิบโลออกก็เกินไป
เกลือใหญ่อ่ะ
ทำไมคนอื่นเขาได้โรซาเลียสี่หกกันวะ
เอามึงไม่คิดว่าเกลือใหญ่เหรอ
<chuckles>
ยี่สิบ
ไม่โรซาเลียไปออกแต่คนอื่นวะทำไมไม่ออกพี่มั่งวะ
ไม่ไม่ไม่มึงไม่แลก
ยี่ยี่ยี่สิบ
อุ้
เกลือใหญ่ไม่ประหยัดหน่อย
โล ยี่
ยเอาว่า
ยี่สิบโลออกก็เกินไป
เอาโมเนียสว่ะ
ขัดสามเอาว่า
ออกดีอยู่
ให้ยืมไหม
หอกของดีหอกของดี
ไอดีกูนี่แม่งแบบ มีแต่หอกอะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เท่าไหร่นะยี่สิบแล้วใช่ไหม
อืม
ยี่สิบยี่สิบ
โอเค ยี่สิบเอ็ด กดข้ามๆไปแล้วกัน
เฮ้ยเกินไปเปล่ายี่สิบหกโลออกเหรอเฮ้ย
กดข้ามไปรัวๆเลย
สิบสอง
ไม่ต้องรอสีแสงหรอก ไปลุ้นเอา
เอ้ย
โอ้ย
ทำเวลาเพื่อนทำเวลา
ยี่ห้า
รอแช่งเดี๋ยวรอแช่ง
รีบ รีบไปไหน
รีบไปไหนอะเราอะ
ยี่หก
<laughs> รีบไปไหนอะเรา
รีบไปแช่งมันนี่ไง
หก
ยี่สิบหกละแหมยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ออก
ถ้ามึงจะกด
โลไป
ออกออกก็เกินไป
ต่อนะเว้ยแล้วมึงจะเอา skin Diluc เฮ้ยกูว่าแนะนำให้มึงกด skin Diluc ก่อนก่อนที่มึงจะกดไอ้เหี้ยนี่เพลินแล้วไม่มีเสือเว้ย
สามสิบหก
เออ
สามสิบหก
สามหก ไม่มา
เกินไปเกินไปเกินไปมาไวไปเกินไปละ
สี่หกไปเลย
เอาไว้เกมไว้เพื่อน
มีแต่คน
สี่สิบหก
สนับสนุนทั้งนั้นเลย
โอ้ย
อุ้ยมาแล้ว
อุ้ยไว
โอ้
เอาแล้ว
จังอ่ะ
ยโอ้ยคุ้มว่ะ
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
คุ้มว่ะอีกสัก
ไว
เฮ้ย
เล่มปะอีกสัก
จังวะ
อุ้ย
เล่มเล่ม
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคุ้มว่ะ Lost Player
ไอ้เหี้ย
อาวุธผมได้แน่ๆผมพูดเลยอาวุธผมได้แน่ๆขนาด
สองอันแล้ว
มาวันนี้
เนี้ยได้แน่ๆกูพูดเลยการันตีแล้ว
การันตีแล้วการันตีแล้วเนี่ย
บอกว่าให้กดคีย์เว้ยมาขนาดนี้แล้วไอ้สัส
การันตีแล้วไอ้เหี้ย
ติดแล้วแล้วการันตีไม่ลึกด้วยนะ
เออแบบสี่สิบ
การันตีแล้วกู
คุ้มอ่ะ
หกกับยี่สิบอ่ะ
พูดเลยเจอกูแน
นี่สอง่นับสองนับสองแล้วอ่ะ
เจอกูแน
มึงไปแลกเก่ลือใหญ่ก่อนไปไปแลกเกลือใหญ่ก่อน
เอ้ยไม่แน่อีกสิบโลอาจจะออกนะ
เออไปแลกเกลือใหญ่
ดิ
แลกแลกให้หมดเลยแลกทีเดียว
ก่อน
เจอกูแน่กูพูดเลย
เลยแลกแลกเพชรมาเลย
คืออันแรกอันแรก
อัน
กดบวก
เกลือใหญ่
แรก
กดบวก
มือสั่นไอ้สัตว์เอาอีกแล้ว
กดกดบวกกดบวก กดบวกบวกเพชรอ่ะ
หมดแล้ว
ไม่ไม่กดบวกข้างบนอ่ะมีให้แลกอีกเปล่า แลกเพชร
บอกไหน
ขวาบน
มา
ไม่มัน
ขวาบน
แลกเพชรอ่ะเพื่อน
มันไปแลกข้างข้างหน้าหน้าหน้าร้านกดก็ได้มั้งเออ
แลกหน้าก็ได้
นั่นอ่ะ เหลือแค่นั้นอ่ะ
กดไป
โลอะ
ไปดิ
เดโลอ่ะ
เออเทียโล
เฮ้ยมันไม่วัดจ้ะมันไม่กล้าวัดอ่ะ
มันไม่ ไม่วัดเลยสิบโลไป
วัดไป
อุ้ย
เลย
เลย
ซี ห้า ป่ะวะเพราะ ซี สี่ ซีห้า
ขัด
แล้วเนี่ยพอวนเนี้ยกูเนี่ยขัด
ขัดห้าแล้วมั้ง
ขัดห้าอา
ห้า
อาห้า
ห้า
เออ
ขัดห้าแล้วเมื่อกี้
มึงวัดไปเลยเย็นสิบโลอ่ะเออ
หมดแล้วนี่มันไม่ถึงสิบแล้วไม่ใช่เหรอ
หมดแล้วหมดเกลี้ยงแล้ว
หรอ
ใช่หมดแล้ว
ถ้าซื้อถ้าไม่ซื้อ
เอ็ง
เฮีย
ลูกอาจจะได้
รับไอ้นี่ยังอ่ะ
เอ้ย
กดได้อีก
กูต้องเติมอัดเอาฮาลานใหม่ใช่ไหมเนี่ยคาสึทำพิษเนี่ย
รับเพชรที่มันให้อ่ะ เอ็งรับ
อุ้ย
อุ้ย
เอ็งรับเพชรไอ้นี่ยังอ่ะที่มันให้ไอ้แพทอ่ะ หกร้อยอ่ะ
หกร้อยอ่ะหกร้อยเพชรอ่ะรับยัง
ยัง
เออแนะนำกดรับ
ไปกดรับดิ
ถึงถึงมันจะไม่ออกแบบของที่มันต้องการแต่ว่ามันออกไวมาก
แล้วออกไวด้วย เออออกไวมากอ่ะ แล้วของก็แบบใช้ประโยชน์ได้หมดเลย
ก็คือตอนนี้เนี่ยผมอ่ะ เติมอัดเข้าไปอีกประมาณสิบโลนะคนดู ก็เติมคริสตัลไปก็คูณสองก็จะตกที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ รวมจากอันที่ผมไล่กันเปิดกันมานะฮะจากทีละโลสิบโลยี่สิบโลบ้างนะครับ ตอนนี้ผมเปิดรวมๆไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามโลนะฮะก็ผมว่าผมจะเปิดทีละโลแล้วกันผมมั่นใจว่ามันน่าจะออกไม่ถึงสิบโล นะฮะดาบฟรีดอมเนี่ย น่าจะออกประมาณ สองสาม โลเนี่ยแหละนี่ถ้าเกลือหน่อยก็คือสิบโลเลยแต่ผมว่าสิบโลเนี่ยน่าจะอยู่แล้ว ผมมั่นใจอยู่อย่างนั้น ไป หกสิบสี่ เออจบแค่นั้นแหละ เออเห็นไหมโลเดียวเรียบร้อย เกือบซอฟฟิตี้ สรุปได้ว่าตู้ Kazuha ในรอบนี้ตัวละครยังไม่หลุด rate นะครับ ก็ถือว่าโชคยังเข้าข้างอยู่นิดนึงนะฮะ เพราะว่ากว่าจะออกตัวละครมาก็ล่อไปถึง แปดสิบ โลกันเลยทีเดียว แต่ตัวอาวุธก็ยังคงใจร้ายกับผมอยู่เหมือนเดิมเลยนะคนดู หลุด rate มาถึง สอง รอบเลยนะฮะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้เฟซรบกวนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ